คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
เราจะไปกันที่สายของคุณเดี่ยว คุณเดี่ยวเนี่ยมาเล่าเรื่องกับเราล่าสุดก็คือเรื่องที่ดินร้อยปี เมื่อประมาณสักเดือนสิงหาคมปีที่แล้วครับ ครั้งนี้คุณเดี่ยวมาพร้อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสถานที่จากเรื่องเล่าที่ดินร้อยปี ซึ่งมีอาคารเก่าอยู่หลังหนึ่ง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนที่ต้องไปเข้าเวรที่นั่น ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมาครับ เรื่องของห้องน้ำตึกเก่า มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สี่กันเลยครับ สวัสดีครับคุณเดียว
ครับ สวัสดีครับแจ็คครับ
นี่เราไม่ได้คุยกันเกือบเกือบจะปี
ใช่ครับเกือบปีแล้ว
สบายดีนะครับเนี่ย
สบายดีครับผมพี่แจ็คสบายดีนะครับ
เออ สบายดีครับ แล้วตอนนี้โทรมาจากที่ไหนเนี่ยคุณเดียว
อยู่ที่บ้านที่นนทบุรีครับ
อยู่ที่นนทบุรี เออนะครับ
ครับ
ครั้งนี้คุณเดี่ยวมาพร้อมกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในเรื่องเล่าที่ดินร้อยปีนี่แหละ ซึ่งในนั้นเนี่ยมันมีมันมีอาคารเก่า
ใช่ครับ ใช่มันมันมันส่วนมากแล้วไอ้
อืม
ผมขออธิบายนิดนึงไอ้คำว่าที่ดินร้อยปีเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นตอนนั้นที่เล่าเรื่องนี้ไปแล้วเนี่ยผมเข้าไปอ่านคอมเมนต์เขา
อืม อืม
มีแบบคอมเมนต์ที่มาบอกว่าเออที่ดินที่ไหนจะร้อยปีทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่คือผมผมผมขออธิบายแบบนี้คือที่ดินผืนเนี้ย
อืม
มันไอ้คำว่าร้อยปีเนี่ยมันคือมันรวมทั้งสิ่งปลูกสร้างแม้กระทั่งต้นไม้ในนั้นนะครับ
อืม อืมอืม
คือมันอายุเป็นร้อยปีทั้งหมดนะครับมันไม่ใช่เฉพาะผืนดินอย่างเดียว
คือมันเป็นที่
ทั้งสิ่งก่อสร้างใช่เป็นสถานที่ที่มีอายุอยู่มานานแล้วเป็นร้อยร้อยปีแล้ว
เออรวมสิ่ง รวมสิ่งปลูกสร้างด้วย
ใช่ครับ
อืม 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 เออ นะครับ อ่ะ เข้าใจไปในทางเดียวกัน คุณผู้ชม คุณผู้ฟังบางท่านอาจจะไม่เข้าใจหรืออาจจะแค่มา มาแซวขำๆปั่นๆมั้ง
ครับ
เออ นะครับ มาคุณเดี่ยวครับ ห้องน้ำตึกเก่าที่ว่านี้เป็นยังไงครับ
คือเหตุการณ์นี้ย้อนไปประมาณสักเกือบสี่ปีนะครับ
อืม
ก็ตอนนั้นเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสกลับไปเข้าเวรที่นี่เสร็จแล้วก็จะมีรุ่นน้องคนหนึ่งซึ่งเพิ่งจะเพิ่งจะขึ้นมาแล้วก็เพิ่งจะมาเข้าเวรร่วมกัน
อืม
นะครับทีนี้จุดที่จุดที่จะไปเข้าเวรวันนั้นนะค่อนข้างที่จะห่างไกลจาก
อืม
จากที่พักสักนิดหนึ่งมันจะห่างจากที่พักประมาณ
อืม
เป็นกิโลนะครับเป็นกิโลถ้าจะเดินกลับมาเข้าห้องน้ำอะไรเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะไกลนะครับแต่ระหว่างทางที่จะที่จะไปจุดจุดยามเนี่ยมันก็จะจะต้องผ่านตึกเนี้ยซึ่งเป็นตึกที่คือเขาก็ผ่านการผ่านการบูรณะซ่อมแซมมาหลายครั้งแล้วนะครับ
ครับ อืมอืม
แต่ตอนนั้นเนี่ยเขาเริ่มที่จะรื้อเพื่อที่จะทำเป็นอย่างอื่น
ครับ
เขาก็เขาก็ตัดไฟหมดอะไรหมดแล้วอาจจะมีแต่ไฟทางไฟถนนที่ว่าจะส่องเข้าไปเห็นนะครับ
อืม
วันนั้นเนี่ยก็ ไปเข้าเวรจุดนั้นเนี่ยด้วยความที่มันค่อนข้างที่จะห่างไกลแล้วก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยวนิดนึง
ครับ อืม
เขาก็เลยให้อยู่กันตรงนั้นนะสามคน นะฮะจุดเดียวกันเนี่ยอยู่ด้วยกันสามคน
ครับ
ก็มีผมมีเพื่อนแล้วก็มีอ่ารุ่นน้องคนนี้คนนึง ซึ่งซึ่งซึ่งรุ่นน้องคนนี้มาเข้าเวรที่นี่เป็นครั้งแรก
อืม
นะฮะ ก็ เข้าเวรตอนสองทุ่ม แล้วพวกผมเนี่ยจะไปออกเวรตอนตีสองคือจะเข้าหกชั่วโมงนะฮะ
อืม
สักประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มเนี่ยน้องน้องคนเนี้ยเขาก็ ประมาณว่าเออปวดท้องผมปวดท้องพี่ผมไม่ไหวแล้วผมขอเข้าห้องน้ำก่อน
ครับ
จะไปเข้าที่ไหนดีพวกผมก็บอกว่าเออ ไม่ต้องไปเข้าที่อื่นให้กลับไปเข้าที่ที่พักเลยคือคือพวกผมก็ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะรู้นะว่าว่ามันมีอะไรซึ่ง
อืม
ซึ่งอาคารเก่าอาคารเนี้ย มันอยู่ในเรื่องเล่าที่ดินร้อยปีที่ว่าหัวหน้าผมเข้าไปที่จะไปตรวจจุดยามแล้วไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งเปิดหน้าต่างออกมาแล้วไม่มีหน้านะฮะ
อืม ครับ อาอา
คืออ่าคือพวกผมก็ค่อนข้างที่จะที่จะรู้อยู่แล้วว่าอาคารเนี้ยค่อนข้างที่จะน่ากลัวไม่ไม่น่าเข้า ผมก็บอกรุ่นน้องว่าเออคือกลับไปเนี่ย ให้ไปเข้าที่ที่พักเลยเดินกลับไปเข้าที่ที่พัก ไม่ต้องเข้าแถวนี้ไปเข้าที่นู่นเลย
อืม
ว่าโอเคครับพี่เขาก็ไป เขาก็หายเลยตั้งแต่ประมาณสี่ห้าทุ่มจน จนพวกผมออกเวรนะจนตีสองอ่ะเขาก็ไม่กลับมาเลย
อืม
พวกผมก็คุยกันว่าประมาณก็คงคงไปแอบหลับแล้วแหละ
อืม
คงกลับไปหลับแล้วแหละ
อืม
คงไม่มาแล้วอ่ะ ก็เลยกลับออกเวรแล้วพอพอมีคนมาเปลี่ยนผมก็กลับ
อืม
กลับไปที่พัก
เดี๋ยวนะคุณเดี่ยวตอนนี้ตอนนี้คุณเดี่ยว
กะว่าเออไปเจอมัน
ตอนนี้คุณเดี่ยวใช้ใช้ speakerphone อยู่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับเป็น
อันนี้เป็นโทรศัพท์แนบหูปกติเหรอ
โทรศัพท์เลย ใช่ครับแนบหูปกติครับ
อ่าอ๋อโอเคเสียงมันมันมันอู้อู้อี้อี้
เสียงมัน อ๋อ
อ่าอันนี้ดังละ
ทำยังไงดีอ๋อโอเคครับเดี๋ยวผมจะพยายามเอาเข้าใกล้ปากหน่อยนะ
ได้เลยครับอ่ะโอเคหลังจากที่เขาไปห้องน้ำปรากฏว่าหายไปเลย
ใช่หายไปเลย
เออเออเออ
ก็จนจนพวกผมออกเวรนะก็ก็กลับไปกะว่าเดี๋ยวไปเจอก็จะจะจะด่าสักหน่อยจะว่าสักหน่อยอะไรเงี้ย
เออ เออ ครับ
พอกลับไปถึงที่พักคือพวกผมจะพักรวมกันนะจะพักรวมกัน
อืม
พอไปถึงก็ ตรงที่นอนก็เนี่ยไม่อยู่
อืม
เข้าไปห้องน้ำก็ไม่มี ก็เลยคิดว่าเออคงคงจะออกไปสูบบุหรี่ข้างนอกมั้งเรื่อยเดี๋ยวคงเข้ามา
อืม
พวกผมก็หลับ
อืม
ตื่นมาประมาณสัก ตีห้ากว่านะพี่แจ๊ค
อืม
เพื่อเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยพวกผมจะต้องมารวมตอนเช้า
อืม
ก่อนที่จะไปเปลี่ยนเวรอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ตอนตื่นมาเนี่ย ก็แต่งตัวแต่งอะไรเพื่อที่จะไปรวมแต่ไม่เห็นน้องคนนี้
อืม
แต่เราก็เฮ้ยมันหายไปไหนวะคือเดินหากันเดินหาเดินเรียกมันก็ไม่อยู่ ก็เลยมาคุยกับเพื่อนว่าเมื่อคืนนี้มันมาเข้าห้องน้ำ
ครับ
มาเข้าห้องน้ำที่นี่หรือเปล่าวะที่มันไปเข้าห้องน้ำที่ไหนก็เลยนึกขึ้นได้ว่าไม่ใช่มันมันเดินเข้าไปตึกนั้นล่ะ
เออ
ก็เลยคุยกันว่าเออไปดูหน่อยดิ
เออ
ไปดูหน่อยดิ ก็ตัดสินใจไปดูกันกับเพื่อนสองคน
ครับ
ก็เข้าไปในตึกนะห้องน้ำเนี่ยมันจะเป็นพอเข้าไปแล้วเนี่ย ห้องน้ำเนี่ยมันเป็นห้องห้องน้ำเรียงกันประมาณสี่ห้องพี่แจ๊ค
อืม
พวกผมก็เดินเข้าไป ถึงจะเป็นกลางวันนะพี่แต่ข้างในก็บรรยากาศแบบมันมืดอะพี่มันไม่มีไฟไม่มีอะไรเลยเนี่ย
อืมอืม
ก็เห็นประตูห้องน้ำมาปิดอยู่ห้องหนึ่ง
อืม
ก็ตะโกนเรียกมันก็ไม่มีเสียงตอบก็เลยตัดสินใจปีนดู
ครับ
พอปีนขึ้นไปดูพี่แจ๊คสภาพที่ผมเห็นนะ
อา
มันนั่งอยู่บน คอหานนะชักโครกนะ
อา อา
โดยที่แบบ หลับสภาพเลยหลับไม่ได้สติแล้วก็มือเนี่ยมือเนี่ยถือโทรศัพท์อยู่โดยที่ใส่
เฮ้ย
small talk ที่หูอยู่
เออ
คือหลับอยู่อย่างนั้นเลยครับผมก็คิดว่าโอ้โหมึง
เฮ้ย
คือเข้าห้องน้ำแล้วหลับอยู่อย่างนี้เลย
เออ
ผมก็เรียกมัน เรียกมันจน จนต้องพังประตูเข้าไปอ่ะพี่จนต้องต้องถีบประตูเข้าไปอ่ะ
ครับ คือลักษณะเหมือน เหมือนคนนั่งหลับถูกเปล่า?
มันก็ผวา ใช่ใช่เหมือนคนนั่งหลับแต่คือคือหมดสติไปเลย
เออ อืม
เรียกก็ไม่รู้รู้สึกตัว
ครับ
จนต้องพังประตูเข้าไปเขาก็ผวาขึ้นมาแล้วพอเขาเห็นผมก็ร้องไห้น้ำตาไหลพี่พี่พาผมออกไปที
อา อา
ผมก็เลยพาออกมาแล้วก็มาคือมาคุยกันถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
แล้วทำไมถึงมาเข้าที่นี่
อืม
บอกว่าพี่ผมปวดท้องมากคือถ้าเดินกลับไปที่ที่พักเนี่ยมันไม่ไหวแน่มันไกลผมต้องลาดแน่ๆ
อืม
ผมก็เลยตัดสินใจเข้าที่นี่
ครับ
เพราะผมคิดว่ามันใกล้แล้วมันคงไม่มีอะไรคิดว่าแป๊บเดียวก็เสร็จอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยเอาไหนเล่ามาซิว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาเขาบอกว่าตอนที่เขามา เข้ามาถึงห้องน้ำเนี่ย
อืม
ด้วยความที่มันมืดแต่ว่ามันก็มีแสงส่องเข้ามาใช่ไหมมันก็พอที่จะมีแสงจากข้างนอกส่องเข้ามา
ครับ
เขาก็เดินไปเข้าปกติแล้วก็นั่งทำธุระปกติแต่ว่าเขาก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาคือฆ่าเวลามาที่แจ๊คหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู
อืม
แล้วก็ใส่ small talk แล้วก็ฟัง
ครับ
ดูไปเรื่อย จน คือผู้ชายอะพี่เขาก็เปิดไปเปิดไปก็ไปเปิดคลิป
อา
เปิดคลิป
อา
คลิปอย่างว่านะฮะ
อา
คลิปที่ผู้ชายชอบดูกันนะแล้วก็เปิดดู
อา ๆ ๆ
อ่าทีนี้คลิปนี้ที่เขาเปิดดูเนี่ยเป็นอ่าเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ
อา
เขาก็ดูไปเรื่อยดูไปเรื่อย ในจังหวะที่เขากำลังดูอยู่เนี่ยเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงเสียงหนึ่งมันแทรกเข้ามา
อา
สนุกไหม
เฮ้ย สนุกไหม
เขาก็ใช่เขาก็เขาก็จะงักไปแป๊บหนึ่งเขาก็คิดว่าเป็นเสียงในคลิปอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืมอืม อืม ครับ
ในคลิปมันเป็นมันเป็นญี่ปุ่นมันไม่ใช่แบบไทย
อืม
เขาก็คงไม่มีอะไรก็ดูต่อ
อืม
สักพักหนึ่งก็ ถามอีกว่า สนุกไหม
อ๋อ
เป็นเสียงผู้หญิงนะบอกเป็นเสียงผู้หญิงถามว่าสนุกไหมเขาเริ่มเขาเริ่มเขาเริ่มเริ่มใจไม่ดีละ
ครับ อ๋ออ๋อ โอ้โอ้ยโอ้ยเสียงลมอืมอืมอืมครับอืม
ใช่ครับเสียงลม
อืม
เขาก็เริ่มเริ่มใจไม่ดีแล้วก็เลย
อ่า
ก็เลยปิด
อ่า
ปิดคลิปแล้วก็ คือ เริ่มทำนู่นทำนี่เพื่อที่จะเสร็จธุระที่จะออกจากห้องน้ำนะ
อ่า อ่า
ในระหว่างที่กำลังหันไปหยิบ หันไปหยิบจะหยิบสายชำระอะพี่
ครับ
เขาก็ก้มไปเนี่ย
อ่า
ไอประตูห้องน้ำอะพี่ที่พื้นอะมันมันจะมันจะห่างจากพื้นประมาณสักคืบกว่าๆนะ
ครับ
ไอ้ข้างล่างตรงพื้นประตูห้องน้ำเนี่ยมันก็จะมีช่องว่างอยู่
อืม
เขาบอกว่าเขาก้มไปเนี่ย เขาเห็นเท้าอะพี่
เฮ้ย
เห็นเท้าเห็นเท้าคู่หนึ่ง
อ่า
ยืนอยู่ตรง หน้าห้องน้ำอะแล้วปลายเท้ามันโผล่เข้ามา
ครับ
คือคือถ้าปลายเท้าโผล่เข้ามาเนี่ยคือสภาพคนที่ยืนคือต้องยืนติดประตูเลยพี่
อืมอืม
ต้องยืนติดประตูเลยเขาก็เริ่มแบบว่าเขาเริ่มเกร็งไปหมดเขาบอกว่าเขาเห็นแล้วเขาเกร็งไปหมดเขารู้แล้วว่าข้างหน้าประตูเนี่ยต้องไม่ใช่คนแน่นอน
อืม ปลายเท้าผู้หญิงผู้ชาย
คือเขาเกร็งไปหมด เขาเขาบอกเขาไม่รู้ตอนนั้นเขาไม่รู้ว่าเป็นปลายเท้าผู้หญิงผู้ชายแต่เขาเกร็งไปหมดเพราะว่าเขาทำอะไรไม่ถูกไม่กล้าส่งเสียงไม่กล้ากระดุกกระดิกเลยแล้วเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงคือ
อ่าอ่า อ่า อ่า
แล้วเขาก็มองเขาเขาก็คือเขาก็จับจ้องอยู่ตรงเท้านะพี่
อ่า อ่าอ่า
ระหว่างที่เขากำลังจ้องอยู่เนี่ย เขาบอกว่ามันเป็นเส้นผมอะพี่
อ่า
ห้อยลงมาเรื่อยๆอะพี่ห้อยลงมาเรื่อยๆตรงเท้าอะ
อ่า
ตรงเท้าคู่นั้นน่ะ
อ่า
ห้อยลงมาห้อยลงมาห้อยลงมาจน จนโผล่ออกมาครึ่งหน้าผากอะพี่
อ่า
จนโผล่มาครึ่งหน้าผากแล้วก็ได้ยินเสียงแล้วก็ได้ยินเสียงตะโกนใส่มาว่า
ครับ อืม
กูถามว่าสนุกไหม
เออ
เขาบอกว่าเท่านั้นนะพี่เขา
ครับ
สติหลุดแล้วเขาดับไปเลย
เป็นลักษณะของคน
เขาหมดสติแล้วเขาดับไปเลย
เป็นลักษณะของคน
ใช่เขาบอกว่าเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นลักษณะของคนยืนแล้วก็คนคนนี้น่าจะ
ยืนแล้วก้มแต่ว่า
ก้มลงมาแล้วเอาหน้ามาติดเท้า
แต่พี่แจ็ค แต่คือมันมันลักษณะคือถ้ายืนหันหน้าเข้าประตูห้องน้ำเนี่ยมันจะก้มยังไงพี่ก้มยังไงให้หันหน้าเข้ามา
อ่า อ่า อืม อ่า ก็คือง่ายๆว่า
คือให้หันหน้าเข้ามา
ก็คือง่ายๆว่าตัวหัก
ประมาณนั้นพี่
เออ
ประมาณนั้นแล้วตะโกนถามว่ากูถามมึงว่าสนุกไหม
ครับ หุย
เขาบอกเท่านั้นเขาเขาสติหลุดแล้ว
อืม
ดับไปเลยเขาบอกเขาดับไปเลยแล้วเขาไม่รู้เรื่องเลยจนพวกผมมาเรียกอ่ะ
อ่า ครับ
จนพวกผมมาเรียก พวกผมก็บอกว่าพี่บอกแล้วว่าพยายามอย่าเข้าแถวนี้ให้กลับไปเข้าที่ที่พักทำไมไม่เชื่อ
อืม ครับ อืม อืม
เขาบอกว่าผมกลัวไม่ทันพี่ผมกลัวไม่ทัน แต่ทุกวันนี้ปัจจุบันนี้ตึกนั้นก็
อ่า
เขาก็รื้อทิ้งแล้วตอนนี้เป็นเป็นสนามหญ้าโล่งๆหมดเลย
อืมอืม
ครับ
ครับ
ทั้งหมดก็แค่นี้ครับพี่
ด้วยความที่มันเป็น ตึกเก่าอาคารเก่าที่มันมีอายุอานามก็เป็นร้อยปีอ่ะ
ใช่มัน มันเก่ามากนะพี่จริงๆมัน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 เป็นมันเป็นไม้ทั้งหมดนะมันเป็นไม้ทั้งหมดแล้วตอนหลังเขาเริ่มมาเขาว่ามาบูรณะซ่อมแซมห้องโน้ห้องน้ำว่าทำเป็นปูนมั่งเป็นครึ่งไม้ครึ่งปูนมั่งทั้งคือทั้งตึกฮะ
อ้าวครับ อืม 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 ครับ
แล้วตอนหลังก็เริ่มที่จะรื้อ
อืม
รื้อเพื่อที่จะทำเป็นอย่างอื่นอะไรเงี้ยฮะ
ครับ ก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ที่มาที่ไปอันเนี้ย มัน มันมาจากไหนคนคนเนี้ยเป็นใครก็น่าจะอยู่ตามอายุอานามของสถานที่แหละ
ครับคืออาคารนี้พี่แจ๊ค
อ่า
เขาเอาไว้เก็บพวกอ่า
อืม
พวกผ้าไทยพวกอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
ที่เขาเอาไว้เก็บข้างในนะอาจจะเป็นพวกชุดไทยเป็นชุดอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยเมื่อก่อนเนี้ย
อ่า อืมอืม
ก่อนที่เขาจะก่อนที่เขาจะย้ายออกไปอะฮะ
อ่า
เก็บพวกชุดไทยผู้หญิงผู้ชายไว้เต็มไปหมดเลย
ครับ อืมเท่ากับว่าสิ่งที่เขาได้เห็นคือเป็นลักษณะของคน นึกภาพตามนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะยืนติดประตู
ใช่ครับ
ยืนติดประตูเสร็จปุ๊บก็ลักษณะเหมือนกับมีเสียงแครกเหมือนมีบางอย่างมันกำลังครูดประตูอยู่แล้วเขาก็เห็นว่าไอ้ตรงเท้าที่ยืนอยู่เนี่ยมันมีเส้นผมค่อยๆย้อยลงมาย้อยลงมาย้อยลงมาแล้วก็กลายเป็นหน้าคน
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ปลายเท้าที่เห็นเนี่ยน่าจะเป็นปลายเท้าของผู้หญิง
ใช่ครับ
เป็นลักษณะของคนยืนติดประตูแล้วตัวหักตัวหักครึ่งลงมาคือเอาหัวเนี่ยมาแนบกับเท้าแล้วก็ตะโกนเข้ามาในห้องว่ากูถามว่ามึงสนุกไหม
ใช่
เท่านั้นแหละเขาก็เลยสลบจอดับไปเลย
ใช่ครับ ใช่คือช็อกไปเลยพี่ช็อกไปเลยเขาเขาบอกว่าดีผมไม่ตาย
เออเออ ครับ โหแล้วห้องน้ำมันมีที่อื่นใช่ไหมแต่เขาดันไปเข้าตึกนั้น
มันมีมันมีพี่
อืม
มันมีมันมีคือคือต้องเดินกลับไปที่พักเลยเพราะว่าตรงนั้น
อืมอืม
ตรงนั้นส่วนใหญ่เขาก็จะเขาก็จะรื้อเขาจะตัดไฟหมดแล้ว
ครับ
มันก็จะเหลืออาคารเนี้ยมันก็จะเหลืออาคารที่พอเข้าได้แต่ว่ามันก็ไม่มีคนเข้าพี่เพราะว่า
เออ อืม
เขาก็ตัดไฟหมดแล้วข้างในก็เหลือจะเหลือแต่น้ำที่ยังไหลอยู่แค่นั้นเอง
อืม มันอาจจะใกล้ที่สุดละมั้ง
แต่พวกผมก็ไม่ไม่เข้ากันอยู่แล้วใช่มันใกล้ที่สุดพี่มันใกล้จุด
อืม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 
ที่ผมอยู่กันที่สุด
ครับ
เขาก็เลยเข้าตรงนี้
อืม อ่าโอเคนั่นคือเรื่องของห้องน้ำตึกเก่านะคุณเดี่ยวนะ
ครับพี่แจ๊คครับ
เออเรื่องไม่ยาวมากแต่น่ากลัวดีชัดเจนโบ๊ะบะดีครับเรื่องนี้
ไม่ยาว ครับพี่
ได้ครับคุณเดี่ยวยังไงขอบคุณมากๆที่โทรมาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะคุณเดี่ยวนะ
ครับพี่แจ๊คครับยินดีมากครับพี่
ขอบพระคุณครับคุณเดี่ยว
ครับขอบคุณครับพี่แจ๊คครับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ถูก หก ล้านรับ หก ล้าน ทั้ง iOS และ Android